ค่ะ
สวัสดีค่ะยายไปค่ะ
ผู้น่าเตรียมมาได้ครับผมเหมาลอตเตอรี่เบิดแผงเลยว่าซั่นลอตเตอรี่กายมาเจ้าใดก็บ่ได้โอ้ยเอาทุกเจ้าว่าแต่มีเลขตัวนี้ว่าซั่น
แม่น
โอ้ยคักแสดงว่าฝันคักแม่นบ่ผู้ใหญ่ไปงวดนี้
ไว้พอแล้วบอกนี่ชีชี
โอ้ย
เจ็ดชีชี
เจ็ดชีชี
เออ
พ่อผีพ่อบ่มาหา
พอเลย
เอาพ่อเลยนี่หมายความว่าเพิ่นพ่อได้เสียชีวิตที่ซั่น
พอเสียแล้ว แต่เพิ่นบอก
อ๋อก็ว่าผีพ่อแต่ตัวน้อ
เออ
อืม
เจ็ดชีชี
อืมครับผมเจ็ดชีชีเอาผีพ่อเพิ่นมาว่าจังไดเอาเอาบอกให้ฟังสักก่อนในเรื่องเล่าเรื่องเล่าจังได
เพิ่นนั่น เพิ่นนั่นมาหาลูก
ครับ
มาหาบ่เห็นนำนำให้พ่อแต่อีแยะอีแยะก็เลยอันไปหาอีเอื้อยที่ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นก็มาหาแม่อยู่นาในเฮือนแม่อยู่หั่นเจ็ดที่สี่บอกทั้งถามตู้เลย
โอ้ บอกเป็นตัวเลขเลย
เออ
ผีพอ
พ่อที่บอกเจ็ดที่สี่
ผีพอมาหาว่าสิมาหาแม่ไปบ่เห็นบ่
เออ
ก็เลยบอกว่าให้ไปนำหาอยู่เฮือนเป็นน้องหรือเป็นเอื้อยก็ชื่อแยก
ยายแย่น่ะน้อง
เอายายยายแยกยายแจก
ยายแย่
ยายแยะโอ้ยายแยะเป็นน้องเป็นน้องคุณยายไป
เออ เป็นน้อง แต่เพิ่นตาย
เอาเพิ่นเสียแล้วบ่
เสียแล้ว
โอ้ก็ย้อนเพิ่นได้ไปหากันเนาะยายไปยังมีชีวิตอยู่เพิ่นก็เลยบ่ได้มาฮอดเนาะ
เออ เออ
เออเอา
อยู่แต่เอื้อยใหญ่ผู้เดียว
โอ้แล้วเอื้อยใหญ่ผู้เดียวคือแม่ไปนี่บ่แม่แม่ไปนี่เป็นเอื้อยหมู่
เออ เออ เอื้อยใหญ่
อืมพอแล้วเสียโดนแล้วบ่อันแม่ไป
พ่อก็เสียรุ่นที่น้อลูก
ค่ะ
บักเก้าสิบห้า
เราอายุเก้าสิบห้าปี
เก้าสิบห้าปีแล้วหมดบุญ
โอ้ยเสียมาโดนนะที่สนี่เนาะ
เออ
อายุยืนอยู่เนาะคนเนาะ
สี่ปี
ค่ะ
ค่ะ
อายุยืนได้เก้าสิบ
สี่ปีหรือห้าปีนี่
ค่ะ
ห้า
ล่ะ
เก้าสิบห้าเนี่ยอายุยืนเด้
ยืนแห้งเนาะ
แม่นคน
อ้ายเพิ่นได้ร้อยทิพ
โอ
ป๊าด้
อ้ายเพิ่นน่ะอยู่บ้านผักบุ้ง
อื
พ่อผักจุ่ม
ม
ค่ะ
ร้อยทิพร้อยเช้าร้อยทิพหลายแห้งอยู่บ้านจันทน์ผักบุ้ง
เพิ่นมาถามหาแม่ไป
มาถามหาแม่
เพิ่นว่าสิมาหาแม่ไปแต่ว่าบ่เห็นแม่ไป
เพิ่นอยากบอกแม่นี่
ผู้ใดสั่นบัดนี้บอกว่าให้ไปหายายอิหยังก็ล่ะ
ยายแย่เพิ่นบอก
ไปหายายแยะ
พุ่นอีไปอยู่หน้าเพิ่นเพิ่นว่า
โอ้
พ่อก็เลยพ่อก็เลยไป
เดี๋ยวให้พ่อเที่ยงเว้าเนี่ยพอผีพออันยายไปมาหายายไป แต่ว่าบ่เห็นยายไปมาเห็นแต่ยายแยะ
เออ เออ
ก็ยายแยะก็เลยว่าพูนแล้วเพิ่นอยู่หน้าพุ่นว่าจังซี่บอก
อยู่หน้า
โอ้ก็เลยนำไปหน้าพุ่น
นำอยู่หน้าแล้วเนี่ยอยู่กับพ่อเพิ่นก็นำเห็นสิ
ไป ไปเจอกันอยู่พุ่นเลย
ก็อยู่เฮียนติลูก
อืม
เจ็ดที่สี่พุ่นน่ะเพิ่นเขียนในผาเฮือนในผาเฮือน
ได้ถามเพิ่นบ่
เพิ่นเขียนใส่ฝาเฮือน
ผาเฮือน
เทิงเขียนเทิงบอกจังซี่บ่
ปูนน่ะลูกล่ะ เออ
อื
เลขเจ็ดกับเลขสี่สองตัว
อืมเจ็ดสี่สี่เพิ่นเอาปากกาเอาเดี๋ยวหรือเอาขีทานฝาเขียน
เอาขี้ทาน
อ๋อขีทานเขียนคนโบราณก็จะเป็นขีทานน่ะเนาะ
คนโบราณ
ค่ะ
ทานเขียน
คนวางจาน
เจ็ดสี่สี่
นำหาลูกลูกก็บ่เห็นนำหายายไป
อืมสิเอารางวัลใหญ่มาให้
ไว้ถือแค่แล้วบ่
โอ้แตกตึมแล้วครับผมรางวัลที่หนึ่งงวดนี้
ถือแล้วลูกหลาบัดงวดนี้
ค่ะ
ก็ย้อนผีพ่อมาหามาเขียนให้ฮอดเฮือนก็ย้อน
ถือเลย เออ
มั่นใจเลยงวดนี้
ลอตเตอรี่มาหม้องใด
ไว้มันใจจนซื้อลอตเตอรี่
โอ
นี่ใบหนึ่งใบอยู่เงินอีกสองใบ
้
พุ่นน่ะ
โอ
ว่าแต่พุดลอ้ตเตอรี่แผงใดกายมาบ่ได้ได้คันมีเจ็ดสี่สี่นี่เหมาเบิด
เอาเบิด
โอ
แม่เอาแล้วสองใบนี่
เออ
้
ใบสาม
มั่นใจแห้งเพราะว่าเคยเพิ่นเคยมาบอกยายไปบ่
ก็บอกแล้วจุดก่อนน่ะ
อืม
บักเก้าสามน่ะก็ถืออยู่เก้าสาม
บัก โอ้เก้าสามเนี่ยเพิ่นมาบอก
เออ
ค่ะ
งวดนี้เพิ่นบอกจ้าตู้ให้วิทย์นี่วิทย์นี่เด้อ
อืม พอเที่ยงเอากลับมาไว้ล่ะครับผมบ่ได้ว่าซั่นยายไปสิก้มเบิ่งแต่ลอตเตอรี่อย่างเดียวเนาะเว้านำพี่นำน้องเนาะ
ซื้อแต่ลอตเตอรี่ได้
เพิ่นมักแห้งเนาะ
เออมักแฮง
มักหลาย
ค่ะ
ว่าแต่ลอตเตอรี่ผ่านมานี่เหมาเบิดคันมีเจ็ดสี่สี่
เจ็ดที่ทีเนี่ยบ่ลูก
แม่นบ่แม่นบ่คุณยายเหมาเบิดเลยแม่นบ่มีเจ็ดสี่สี่นี่
ว้าย
กายบ่ได้เนาะ
สี่ใบเลยได้นี่
กายบ่ได้เนาะยายไปเนาะ
สี่ใบแล้ว
สี่ใบ
โอ
กายบ่ได้คันมีเจ็ดสี่สี่นี่
้
เออเจ็ดที่ทีเอาให้เรียบ
ค่ะ
อ้าวครับผม
ดอกนั้นบ่เอา
นี่เด้อครับผมเจ็ดสี่สี่บ่จะฟ้าวจับ
บ่
ให้ เอฟ ซี เบิ่งนี่
เอฟ ซี ก็
เพิ่น
ถืองวดนี้ถือแท้เลย
อยากเห็นคือกัน
นี่สามหกตัวเลยครับผมเบิ่งเด้อครับผมหามีโชคใหญ่กับคุณยายไปเนาะสี่หนึ่งสองเจ็ดสี่สี่เอาสี่หนึ่งสองเจ็ดสี่สี่ครับผมแคปหน้าจอไว้เบิ่ง
ผู้เฒ่าบอก
ผู้เฒ่าเนาะแม่เนาะเพิ่นก็เคยมาให้โชคให้ลาภนำแต่ว่างวดก่อนว่าสาใจเพิ่นให้แค่สองตัวแม่นบ่
ไว้ประกะให้เนาะ เออ
ให้เข้าสามสองตัวบ่สาใจงวดนี้เลย
เออ
จัดรางวัลที่หนึ่งเลยเจ็ดสี่สี่จัดรางวัลที่หนึ่งเลย
แม่ งวดนี้สิเอา
อืมโอ้ยสาธุให้คุณยายไปถึงวันที่หนึ่งในแม่
สาธุเด้อให้ผู้ค้า
พอเที่ยงสิมาขอดอกขอหอยคอยแขนน้ำดอก
ให้ผู้ค้าถือนี่เด้อ
มานั่งกินหมูน้ำจักสองสามมื้อก็เอาดอก
บ่ว่าแต่ต้องแต่มือแล้วลูกแม่ให้กินเต็มหมัก
อ้าว
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของแม่ไปเนาะผีพ่อมาบอกเลขค่ะบอกเลขแม่ไปเนาะเอาก้อนขี้ถ่านเขียนให้เบิ่งเลยค่ะเจ็ดสี่สี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเจ็ดสี่สี่ค่ะอายุของพ่อเพิ่นที่เสียชีวิตไปแล้วนั่นเก้าห้าเนาะถ้าท่านผู้ชมทางบ้านมักก็สามารถเอาไปเป็นแนวทางได้เนาะเก้าห้าค่ะท่านผู้ชมแต่เลขที่ผีพ่อเพิ่นมาเขียนให้นั่นคือเจ็ดสี่สี่เนาะแม่ไปก็เหมาลอตเตอรี่เกลี้ยงแผงเลยค่ะท่านผู้ชม ถ้าเห็นเลขเจ็ดสี่สี่นี่แม่ไปนี่ดึงเอาแบบหมดแผงเลยค่ะท่านผู้ชม นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางความฝันของแม่ไปในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพั ห้าร้อยหกสิบแปด เนาะ จังใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขของแม่ไปค่ะ สำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะ ถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไส จ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะ นมัสการค่ะหลวงปู่
อ่าเจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องของสีเผิ้งน้องช้างและก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการไอ้ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจอ่าเป็นเมตตามหานิยมอ่าไปไสมาไสกษัตริย์มวิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายอ่าหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้างส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลงมันจะมีตัวผู้กับตัวแม่อ่าอยู่ในเอ่อตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทางหลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีเออไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกอ่าเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากอ่าหลวงปู่หรืออาตมานี่จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรืองประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่างอ่าเอ่อคือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองประมาณภาษาใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึกส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับได้ขี่มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิดอ่าว่าว่าจะขนสร้างอ่าหนังสร้างประกับสร้างอันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันสร้างตกมันได้มาจากลูกลูกมันเลี้ยงสร้างอยู่สีเอ่ออยู่จังหวัดสุรินทร์กับอันนี้เป็นนวดไอ้ผสมเสร็จของงาสร้างแล้วก็พวกหนังสร้างนองสร้างร่วมกันคือปลุกเสกเรียบร้อยแล้วจึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของสร้างคือพลังสร้างทุกอย่างมันสร้างมันเป็นสัตว์ใหญ่อ่าสัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่สร้างพระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่สร้างก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป
ค่ะ สาธุสาธุค่ะ
สาธุอ่า
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเผิงน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะน่องช้างค่ะหนังช้างค่ะท่านผู้ชมใส่ปลุกเสกใส่มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ออกมาเป็นหนวดสีเผิงน่องช้างค่ะใส่ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะใส่ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชมผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดีก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชมในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีเผิงน้องช้างนี่ไปใส่ค่ะในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผกับผู้นั้นฮักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเจรจากับผู้ใดก็เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตาฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะโทรมาเลยค่ะท่านผู้ชมเบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ